รองรับลูกค้าได้วันละกี่คนนะพี่เนี่ย
อะไรครับ เป็นร้อยครับผม
เป็นร้อยนะฮะอ๋อพี่ขาย35เนี่ยพี่มีกำไรไหมเนี่ย ขายกุ้งตัวใหญ่ขนาดนี้
น้อยครับ มีความสุขที่ได้ทำเราก็มีนะจ๊ะ
อ๋อ
หวานมากหวานน้อย หวานมัน หวานหวานจิ๊บ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpeedFood นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเตียคุยฮวดนะครับ ทางเข้าอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านราชากุ้ง ทะเลทอดนะครับราชากุ้งทะเลทอดชุดละ35นะครับทุกคน3ชุด100เดี๋ยวผมให้ดูกุ้งนะว่ามันใหญ่แค่ไหน นี่นะครับ สวัสดีครับพี่
ครับผม
ครับผมวันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่ตลาดตีกุยฮวดนะครับ
ครับผม
ปากทางเข้าอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับมาเจอราชากุ้งทะเลทอดนะครับในราคาชุดละ35ผมไม่น่าเชื่อจริงๆว่าพี่เขาใช้กุ้งตัวใหญ่กว่าที่เคยเห็นมามากนะครับในราคาเพียง35บาทนะครับพี่35บาทนะครับทุกคนโอ้โห
ครับผม เป็นกุ้งทะเลกุ้งแชบ๊วยครับผมเนื้อหวานมาก
เป็นกุ้งทะเลกุ้งแช่บวย ไม่ใช่กุ้งเลี้ยงด้วยนะฮะ
ไม่ใช่ครับผม
โอ้โห
ใช้กุ้งแพงครับ
พี่ขาย35เนี่ยพี่มีกำไรไหมเนี่ย ขายกุ้งตัวใหญ่ขนาดนี้
น้อยครับ มีความสุขที่ได้ทำ
ทุกคนอ่ะเนี่ยตอนนี้คิวยังไม่พอนะเนี่ยที่เห็น 4-5 คิวนะไม่ใช่เขาไม่เอานะเขาสั่งไว้นะเขาสั่งไว้ เนี่ยเป็นบัตรคิวเลยนะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยต้องฉีกคิวนะครับแล้วก็
คนดึงคิวเรื่อย
คือมันทอดทีละเยอะๆไม่ได้มันต้องทอดทีละ
ๆทีละแพร
แพทีละจานนะฮะ
ครับผมจะทีละจาน
เรียกว่าง่ายๆทีละชุด
ครับผม
มันคาดไม่ได้เพราะว่ามันต้องดู จะเห็นว่าการทอดของพี่เนี่ยจะไม่มี การไหม้เลยนะครับทุกคนนะครับจะไม่เห็นมีการไหม้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูพี่เขาทอดเลยนะครับ
น้ำมันเก่าไม่เคยใช้ครับ
น้ำมันเก่าไม่เคยใช้ด้วย
ครับผม
นะฮะโอ้โห Amazing มากครับ
อิสลามทานได้ไม่มีผงไม่มีส่วนผสมของผงชูรส
คือแค่ไม่มี แค่ราคานี่ก็ Amazing แล้วนะ
ครับผม
กุ้งตัวใหญ่ขายได้ไง35บาท ของขึ้นแล้วอะไรหลายๆอย่างขึ้นแล้วพี่ยังไม่ปรับราคาใช่ไหม
ยังครับผม
ราคาเนี้ยนานหรือยังครับเนี่ย
ก็ตอนแรกครับผมว่าผมขาย30ก็มาปรับต้องมาช่วงแรกๆแต่ช่วงเนี้ยผมปรับไม่ไปครับผมเหมือนว่าจะอื้อๆประมาณนี้ผมก็เลยปล่อยให้ลูกค้ากินไปแบบนี้เลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่ไม่มีใครขายถูกเท่าผมครับผม
ใช่
นี่50ยังขายได้เลย
ปกติจะเห็นเก็บกุ้งฝอย
กุ้งฝอยตัวเล็ก
ใช่กุ้งฝอยตัวเล็กๆนะจะเห็นกุ้งฝอยตัวเล็ก ทุกคนจะเห็นเลยว่าเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆชัดๆเลยนะฮะ35 บาทแล้วทุกคนเนี่ยนิ้วชี้ผมเนี่ย พอๆกับนิ้วชี้ผมเลย นะครับสำหรับราชากุ้งทะเลทอดที่ตลาดตีคุยฮวดนะครับ ปากทางอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่ขายวันนี้วันพฤหัสอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ๆทุกวันพฤหัส ใช่ตลาดที่นี่มีวันพฤหัสวันเดียวครับผม
แล้วที่อื่นไปที่ไหนครับ
วันจันทร์กับวันพุธตลาดแสงทองครับทางเข้าวโรชาครับผม
จันทร์กับวันพุธ
ครับผม
วัดแสงทอง
ตลาดแสงทอง
ตลาดแสงทอง
ใช่ครับ
อยู่ที่ไหนครับพี่
เลยโรงพยาบาลบางบ่อไปหน่อยครับผม
เลยโรงพยาบาลบางบ่อก็อยู่ในอำเภอบางบ่อนะฮะอยู่อำเภอบางบ่อ
ใช่ที่ตรงนี้หน่อยเดียว
นะครับผม แล้ววันอื่น
วัน ศุกร์เสาร์ อังคารศุกร์เสาร์อยู่เคหะโครงการ3ครับ
อังคารศุกร์เสาร์อยู่เคหะโครงการเสาร์นะครับ
ใช่แล้ววันอาทิตย์หยุด1วัน
วันอาทิตย์หยุดพักผ่อน1วันนะครับทุกคนโอ้โห นี่ถ้าเกิดไปลงตลาดสังกะสีเดี๋ยวจะระเบิดระเบ้อเลยเนี่ย คนเยอะ
มีคนชวนเหมือนกันแต่ผมเต็มวันแล้วไงผมรั้บประจำทั้งนั้นเลยแล้วมีวันไป
โอ
ถ้าเป็นวันเสาร์ตลาดเคหะผมขายหอยแมงภู่ต้ม หอยแมงภู่ต้มคือผมใช้หอย ไม่ใช่หอยคลองด่านเอาหอยจากที่อื่นแล้วอ้วนใหญ่แล้วก็รับประกันน้ำจิ้ม
โอ้โห
น้ำจิ้มไม่อร่อยผมปักร้องขายหน้าร้านเลยว่าเอาเฟี้ยงหน้าได้เลย
<laughs> นี่นะฮะนี่ค
มะนาวล้วน
ือการรับประกันสินค้าของทางพี่นะรับประกันอาหารนะโอ้โห
วันนี้ผมบอกไม่อร่อยผมมาคืนได้
สุดยอดมากเลยนะ รองรับลูกค้าได้วันละกี่คนนะพี่เนี่ย
อะไรครับ เป็นร้อยครับผม
เป็นร้อยนะฮะโอ้โห
ก็วันเนี้ย ตกแล้วก็อยู่ใกล้ๆ200คนครับผม
200 คนอ๋อ สุดยอดเลยฮะ
ประมาณ200คน จะได้ประมาณ 7,000 กว่าบาท วันนี้จะได้เยอะคือวันนี้วันเดียวครับผม วันอื่นก็ได้นิดๆหน่อยๆขอ3ชุดใช่ไหมครับ อ๋อ
คือ
ครับผมครับผม
ราคาผมก็ Amazing เลยนะว่าถูกมากเลยนะเพราะว่าใช้กุ้งตัวใหญ่นะครับทุกคน
ทั้งหมดเป็น 5 อันใช่ป่ะ5อันก็ 140
ใช้กุ้งตัวใหญ่ แบบ เจอร้าน Amazing นี่ผมอยากจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ มี3 ตลาดทั้งหมดที่พี่เขาไปถ่ายนะแต่ว่า
ครับผมเดินตลาดก่อนได้ครับผมทอดวางไว้ให้นะครับผม
ถ้าเกิดอยู่ แถวบริเวณแถวนี้นะครับมาที่ตลาดเตียคุยฮวดนะครับ
ที่ประจำครับอยู่ตรงนี้ประจำ
ตลาดนี้นะฮะที่เป็นที่ประจำเลย โทษทีครับพี่ขายกุ้งทอดนี้มากี่ปีแล้วครับผม
ก็ประมาณ1 ปีครับผม
1 ปีโอ้ ผลตอบรับดีขนาดนี้
ก็ตอน ปกติผมมาขายของมาหลายปีแล้วแต่ผมขายอย่างอื่น
อ๋อ
ครับผมจับไปจับมาจับไปจับมาจับอะไร
เพิ่งมาลงตัวตัวนี้
ครับผมอย่างอื่นผมก็ลงตัวหมดนะแต่ มันทนราคาที่ขยับไม่ไหว
อ๋อ
ปลาสลิดบางบ่อผมก็ขายครับ ขายหลายอย่าง ร่วม10อาชีพแล้วครับผม
โอ้ ตลาดไหนที่คนเยอะสุดพี่
ที่นี่ครับผม
ที่นี่แหละนะ
ครับผม
นะฮะ ตัวนี้มันตลาดใหญ่จริงๆนะ
ใช่
คุ้มเกล้าแถวบ้านผมว่าใหญ่แล้ว ยังไม่เท่านี้เลยนะ ตอนนี้แบบบิ๊กเบิ้มจริงตลาดคนเดินเยอะมากเลย
ก็ยังมีตลาดยาวอีกตลาดหนึ่งที่แต่ผมคือล็อกไปหมดแล้วตลาดถนนคนเดินศิลาลมบางวัวครับ
อันนั้นคนเดินเยอะไหมพี่
ก็คนเดินเยอะครับวันเสาร์คนเดินเยอะ
วันเสาร์ศิลาลมบางบัว
ใช่ครับผม
ศิลาลม
แต่ผมไม่ได้ไปแล้วผมคือล็อกไปแล้ว
อ๋อ นี่ทุกคน ที่ทำเนี่ยคิวเขาจองหมดแล้วนะครับทุกคนเนี่ยนี่เห็น7 จานเนี่ยจองหมดแล้วนะครับพี่เขา เขียนชื่อจองหมดแล้ว
ไม่มีขายหน้าร้าน แป้งนี่ก็สูตรของเราเองเลยแป้งอร่อย
คือผม แปลกใจเห็นร้านอื่นเขา ใช้กุ้งฝอย
ใช่
แล้วก็ตัวเล็กใช่ไหมก็ไม่ถึงกับใหญ่ขนาดนี้นะ
ใช่
ก็ประมาณ
นิดเดียว
นิดเดียวใช่ก็ราคาเท่านี้แต่ว่า เนี่ยดูพี่ให้เยอะมากเลยจานใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ เนี่ยในราคา35 บาทเองครับทุกคน ถูกมากๆนะครับถูกมากๆ
บางทีคน มาร้องไห้ขอซื้อสูตรก็มีแต่ผมว่า ผมสงสารผมก็ให้สูตรเข้าไปแต่ไปขายที่อื่นอะไรเงี้ย
แต่ต้องไม่ขายแถวนี้นะฮะ
ใช่
<laughs>
ผมสงสารคนอื่นให้ คือผมชอบคนทำมาหากินนะครับ คนทำมาหากินผมชอบนะผมสงสารผมก็ให้
เพื่อนๆทุกคนฟังไว้นะครับเนี่ย นะครับเจอพี่ใจดีนะครับ ถ้าเกิดอยากดูอยากสนใจและอยากจะขายลองโทรมาติดต่อพี่ดูก่อนนะลองโทรมาสอบถามพี่ดูก่อนพี่มีเบอร์โทรติดต่ออะไรไหมครับ
มีครับผม
เบอร์อะไรครับ
063
063
138
138
3185
3185นะครับเบอร์โทรติดต่อเดี๋ยวผมจะขึ้นในรายละเอียด ในคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับทุกคน นะครับถ้าเกิดสนใจลองโทรมาสอบถามพี่เขาก่อนเลยนะครับโทรมาสอบถามดูก่อน เพราะว่าขายดีมากๆนะผมมายืนตรงนี้แป๊บหนึ่งเนี่ยยังทอดไม่ทันเลยนะทุกคนเนี่ยนะเดี๋ยวดูบรรยากาศการทอดไปเรื่อยๆนะครับ
ทอดตั้งแต่บ่าย 2 โมงครึ่งยังไม่ได้หยุดเลย
อ๋อพี่เริ่มตั้งแต่บ่ายสองเลยยันเวลานี้ยังไม่ได้พักเลย
ยังเลยครับผม
โอ้โหพี่ สุดยอดมาก แถวบ้านแถวบ้านผมก็ไม่มีอย่างเงี้ยมีแค่อันเล็กๆนั่นแหละที่ผมว่า
ผมทอดยันเกือบ4 ทุ่มครับ
แค่กุ้งฝอยทอดอันเนี้ยเพิ่งเคยเจอเลยนะ
ไม่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีคนทำกุ้งแชบ๊วย
ใช่
หนึ่งหายากสองแพง ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4ตี 5ทุกวันเพื่อไปหากุ้ง
โอ้โห
นอนตี 1
พี่พักผ่อนกี่ชั่วโมงครับเนี่ย
ก็3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงครับผม
โอ้ อะไรคะ <laughs> texture ก่อนนะโอ้โหกุ้งตัวใหญ่นะครับกุ้งตัวใหญ่มากๆ
นี่เปลือก49
ครับราชากุ้งทะเลทอดนะครับก็ ที่ขายดีนะครับ มากๆนะร้านนี้ขายดีที่สุดเลยนะครับผม Amazing มากเลยร้านเนี้ยพี่เขาทอดไม่ทันกันเลยทีเดียวเนี่ยคิวค้างกว่า10กว่าคิวตอนเนี้ยนะครับมันรันไปถึง70กว่าแล้ว แต่ว่าที่ยังไม่ทอดเหลืออีก เลยเยอะเลยคนที่ยังไม่ได้เขาสั่งไว้แล้วก็ไปเดินตลาดนะครับ
พี่น้อง
วันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูในช่อง SpeedFood นะครับขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาเที่ยวหรือมาซื้อของจับจ่ายที่ตลาดนี้นะครับ
รับครับผม
ตลาดเตียคุยฮวดนะครับปากทางเข้าอำเภอบางบ่อนะครับมา อุดหนุนร้านราชาทะเลราชากุ้งทอดนะครับที่ ตรงนี้ได้นะครับ
ใช่ครับผม
ที่ร้านเขาขายดีมากๆครับทุกคนร้านเขาขายดีจริงๆร้านนี้นะครับ เกิดเพื่อนๆสนใจอยากที่จะทำไปขายนะครับลองโทรมาสอบถามพี่เขาดูนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ที่ใต้รายละเอียดคลิปให้เพื่อนๆได้ไปอ่านได้ไปจดกันแล้วก็ลองโทรมาสอบถามพี่เขาดูนะครับ
ครับผม
เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมในช่อง SpeedFood นะครับขอขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe นะครับ
ทอด 5นะครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ราชา กุ้งทะเลทอดนะครับที่ตลาด เตียกุยฮวด ตลาดเตียกุยฮวดนะฮะ ของร้านราชากุ้งทะเลทอดนะครับ เขาขาย35เองครับเนี่ยจานเนี้ย35เองครับ แล้วก็น้ำจิ้ม คือขายถูกมากครับคิวนี่แบบไม่ต้อง รอสักหน่อยถ้าอยากจะกินอ่ะนะครับ10กว่าคิว มากกว่า10คิวอ่ะ กว่าจะได้กินอ่ะต้องใช้เวลาเพราะเขาทอดทีละ พี่เขาก็ทอดทีละชุดด้วยไม่ได้ทอด หลายชุดนะฮะเขาทอดทีละชุดนะครับ พี่เขาใช้กุ้งตัวใหญ่นะเพราะปกติเคยเห็นแต่กุ้งฝอยเนี่ย อันนี้พี่เขาบอกว่า สามารถกินแบบ ทั้งหัวได้เลยนะฮะกินทั้งหัวได้เลยนะเดี๋ยวลองมาลองกินดูนะ นี่ก็จะได้น้ำจิ้มมา หนึ่ง ถ้วยแบบนี้นะฮะถ้วยพลาสติกอยู่เนี่ย คือ จริงๆกุ้งมันก็อร่อยโดยตัวของมันแล้วแหละไม่รู้แกผสมอะไรบ้างนะ มันก็อร่อยอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้มือแล้วกันเนาะ จะได้จับให้เพื่อนๆดู ใช้กุ้งตัวใหญ่นะ สำหรับกุ้งที่ทอดแบบนี้มาขาย35 บาทเอง เนี่ย อร่อยทุกคน อร่อย ถ้ากินแบบร้อนๆเลยน่าจะแบบ โดนมากเลยนะร้านเนี้ย เป็นกุ้งทอดที่ ไม่ควรพลาดอีกร้านหนึ่งนะฮะ ลองไปโดนกันนะครับที่ตลาดตีกุยหวดที่ทางเข้าอำเภอบางบ่อตรงนั้นนะฮะ หาง่ายครับสำหรับราชากุ้งทะเลทอด ที่ตลาดตีกุยหวดครับ